สายเมนูอาหารสุขภาพห้ามพลาดนะคะ วันนี้แมนจะพาทุกคนไปชมคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ชื่อร้านทานิดะคาเฟ่ค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองค่ะ ร้านคาเฟ่ที่นี่นะคะก็จะออกสไตล์มินิมอลหน่อยนะคะทุกคน เวลาเปิดของเขานะคะก็จะเป็น เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ ปิดทุกวันอาทิตย์นะคะสำหรับใครที่มีน้องหมาน้องแมวนะคะ สามารถ มาที่ร้านได้เลยค่ะ แต่ก็จะนั่งอยู่ด้านนอกนะคะ เขาจะมีเก้าอี้ โซน outdoor ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับบรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะเป็นสไตล์เรียบหรูมากๆเลยนะคะ ตกแต่งด้วยโทนไม้นะคะ สไตล์อบอุ่นกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการบริการของทางร้านนะคะ สามารถสั่งกลับบ้านได้นะคะ แล้วก็นั่งรับประทานที่ร้านได้เลยค่ะ ไม่มีบริการการจัดส่งนะคะ ตัวเลือกในการรับประทานอาหารนะคะ มีทั้งอาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารมื้อสาย ของหวาน แล้วก็ที่นั่งที่เพียบพร้อมเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เรียบๆสไตล์มินิมอลจริงๆล่ะค่ะ ทางร้านเขาก็จะมีอาหาร signature นะคะ ก็จะเป็นสายสุขภาพ clean ๆนะคะทุกคน วันนี้แม่ก็จะสั่งอาหารที่เป็น signature ของทางร้านเลยนะคะ ก็จะเป็น แฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ผักสลัดนะคะ ชุดรวมนะคะ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะคะ ที่อยู่ในเซตนี้นะคะ แล้วก็กาแฟค่ะ แล้วก็สั่งอาหารกันก่อนนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำค่ะ มี Wi-Fi ค่ะ สามารถมาเล่นโทรศัพท์ได้เลยนะคะ นั่งนานก็ได้นะทุกคน บรรยากาศสบายๆค่ะ อบอุ่นมากๆเลยนะคะ แม่ก็ใช้เวลานั่งรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีได้นะคะ นี่แหละค่ะ หน้าตาเมนูของเรานะคะ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ แครอทค่ะ กะหล่ำม่วงค่ะ ผักสลัดค่ะ แครอทหั่นสไลด์นะคะ แล้วก็มีแอปเปิลนะคะ นิดนึงค่ะ ฟักทองค่ะ กาแฟนะคะ ชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ชุดนี้นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เยนได้นะคะ ลืมไปนะคะ ขอนั่งทานอาหารแบบชิลๆก่อนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะ ก็จะเป็น เป็นเนื้อนะคะ ทุกคนผสมกัน แล้วก็นุ่มมากเลยค่ะ เขาทำได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน รสชาติน้ำสลัดก็โอเคเลยนะคะ
ค่อนข้างสุขภาพหน่อย มีพริกแดงด้วย อืม อร่อยอร่อย อร่อย